สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอธิบายเรื่องเคมีนะคะ เรื่องสัญลักษณ์ของลิวอิสค่ะ ค่ะ สัญลักษณ์แบบจุดของลิวอิสนะคะ คือการใช้จุดรอบสัญลักษณ์ตามธาตุจำนวน เวเลนซ์อิเล็กตรอนนะคะ โดยเขียนจุดรอบทั้ง4ด้านไว้ก่อนนะคะ ค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะก็คือ CO2 นะคะ หรือคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ค่ะ C อยู่ในหมู่ที่ 4 นะคะ จะมีจุดต้องการอีก 4 จุดถึงจะเสถียรนะคะ O อยู่ในหมู่ที่ 6 มีทั้งหมด 6 จุดนะคะ เหลืออีก 2 นะคะ ถึงจะเสถียรค่ะ ค่ะ ตัวอย่างที่ 2 นะคะ หรืออะเซทิลีนนะคะ ค่ะ แบบเส้นนะคะ ค่ะ H จะอยู่หมู่ที่ 1 ต้องการอีก 1 ถึงจะเสถียรนะคะ C อยู่ในหมู่ที่ 4 ต้องการอีก 4 จะเสถียรนะคะ ค่ะ ขอจบการอธิบายเรื่องสัญลักษณ์แบบจุดของลิวอิสนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปทำกันนะคะ